กุยช่ายน่าลองมาใหม่ เดี๋ยวไปลองกันว่าเป็นยังไง มาแล้วของใหม่ฟ้า อุ้ยกุยช่ายน่ากิน ลูกเล็กๆแบบมินิมินิ มันมี5ชิ้นนะแต่ในชิ้นนี้มันไหล <laughs> อุ้ยมันไหลมา นุ่มมากเลยอะแป้งอะ เนื้อได้มาโคตรนุ่ม แกะไม่ออก มือลื่น แกะไม่ออก ลื่นเลย ราดเลยนะ ราดเลยฮะ น้ำจิ้ม ว้าว น้ำจิ้มมันจะเหนืดๆหน่อยนะ อ๋อ มาลองเลย ลองอันที่นอนนี้ดีกว่า อันนั้นมันแตกแหละ ร้อน คือแป้งนุ่มมาก นุ่มแบบละลายเลยอะ นิ่มมากๆ โคตรดีเลย ไปลองหาซื้อกันได้ใน 7-Eleven ในราคา 29 บาทนะจ๊ะ ไปลองกัน
29 บาท 5 เม็ด
29 บาท 5 เม็ด ใช่แล้ว
เออไม่แพง
ไม่แพง ไม่แพง ไปลองกันได้เลย
อร่อย
ไปลองกินกัน ปิ้ว